ขวดน้ำเปล่าๆเหลือใช้อย่าเพิ่งทิ้งนำมาทำที่ให้น้ำให้อาหารเป็ดไก่ไม่ต้องซื้อ วิธีการทำเป็นอย่างไรวันนี้ผมเมธีไร่ดวงดาวจะพามารับชมครับ วันนี้เราจะใช้ขวดน้ำพลาสติกจำนวน4ขวดครับวิดีโอนี้เราจะทำทั้งที่ใส่น้ำและที่ใส่อาหารครับ ให้เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดไปยังก้นของขวดน้ำโดยให้ห่างจากพื้นประมาณ5เซนติเมตรครับ โดยก้นของขวดน้ำเราจะตัดเพื่อเอาไว้รองน้ำนั่นเองครับ ให้เราหมุนฝาของขวดน้ำออกและใช้สว่านเจาะไปที่ฝาของขวดน้ำหากท่านใดไม่มีสว่านในการเจาะเราก็สามารถใช้เหล็กใช้ตะปูลนไฟให้ร้อนมาเจาะได้ครับ ในส่วนการทำลูกยางเพื่อไม่ให้น้ำซึมรั่วให้เราใช้ยางในจักรยานยางในมอเตอร์ไซค์ใช้มีดคัตเตอร์ตัดเป็นรูปกากบาทแล้วเสียบใส่น็อตเข้าไปด้านในได้เลยครับ เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกันเลยครับ ให้เราใส่น็อตเข้าไปที่ก้นของขวดน้ำที่เราทำการเจาะเอาไว้ครับ และใส่ลูกยางกันซึมใส่ฝาของขวดน้ำใส่แหวนและให้เราขันน็อตให้แน่นครับ ให้ใช้คีมหรือว่าประแจทำการขันน็อตให้แน่นเพื่อไม่ให้น้ำซึมรั่วครับ หลังจากนั้นให้เราใช้สว่านเจาะไปที่คอขวดโดยเราจะเจาะจำนวน2รูเพื่อให้เป็นรูระบายน้ำนั่นเองครับ เราจะเพิ่มตะขอที่ก้นของขวดน้ำเพื่อเราจะใช้ห้อยแขวนที่ให้อาหารเวลาเป็ดไก่ของเรามาชนจะได้ไม่ล้มครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบ2ส่วนเข้าด้วยกันได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับที่ใส่น้ำ ทำได้ง่ายๆจากขวดน้ำวัสดุเหลือใช้เราจะพามาทำที่ให้อาหารกันต่อเลยครับ ให้เราใช้มีดคัตเตอร์ตัดไปยังก้นของขวดน้ำโดยเราจะตัดห่างจากพื้นประมาณ 5-7 เซนติเมตรครับ เพื่อเราจะทำที่รองอาหารนั่นเองครับ ให้เราใช้สว่านเจาะไปที่ฝาของขวดน้ำ โดยรูที่เราทำการเจาะควรจะมีขนาดพอดีกับน็อตที่เราจะนำมาใส่นั่นเองครับ เจาะรูไปยังจุดกึ่งกลางก้นของขวดน้ำ ใส่น็อตประกอบฝาของขวดน้ำเข้ากันได้เลยในส่วนที่ใส่อาหารของสัตว์เราไม่จำเป็นต้องใส่ลูกยางครับ สามารถใส่น็อตและทำการขันยึดให้แน่นหนาได้เลยครับใช้ประแจหรือว่าคีมขันให้แน่นด้วยนะครับ ให้เราเจาะไปที่คอของขวดน้ำโดยที่ใส่อาหารสัตว์เราจะเจาะให้เป็นรูใหญ่ๆเลยครับ เราควรเจาะรู2รูขนาดประมาณเหรียญ25 สตางค์ครับ หลังจากนั้นก็เจาะที่ก้นของขวดเพื่อใส่ตะขอห้อยที่ให้อาหารของสัตว์เลี้ยง หลังจากนั้นให้เราประกอบชิ้นส่วนทั้งสองส่วนเข้ากันได้เลย เมื่อเสร็จแล้วลักษณะก็จะออกมาแบบนี้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับที่ให้น้ำให้อาหารเป็ดไก่เรามาทดลองกันเลยครับ ในส่วนหัวอาหารหรือว่าข้าวเปลือกให้เราใช้กรวยและกรอกอาหารเข้าไปในลักษณะแบบนี้ได้เลยครับ หมุนประกอบชิ้นส่วนทั้งสองส่วนให้เข้ากัน เมื่อเป็ดไก่มาจิกที่อาหาร อาหารก็จะไหลออกมาเลยครับ เมื่อเป็ดไก่อิ่มแล้วอาหารก็จะไม่ไหลออกมาครับ ในส่วนของน้ำเมื่อน้ำไหลออกมา ในระดับที่เราได้เจาะเอาไว้ น้ำก็จะหยุดไหล เมื่อสัตว์มากินน้ำก็จะไหล เมื่อสัตว์เลี้ยงกินอิ่มแล้วน้ำก็จะหยุดครับ เราจะห้อยแขวนเอาไว้เพื่อไม่ให้ล้ม และไม่ให้เศษดินกระเด็นเข้ามายังแหล่งอาหารของสัตว์เลี้ยงของเรา หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไร่ดวงดาวด้วยนะครับ